P R O E N บริษัท PROEN Corp จำกัดมหาชนครับ PROEN นี่ part สามแล้วนะนะครับ part สามแล้วดู fact sheet ก่อนนะครับ PROEN เป็นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ ลักษณะธุรกิจใช่ไหม ธุรกิจเทคโนโลยีและการสื่อสาร ไอ ซี ที เนาะ ให้บริการเทคโนโลยีสารสนเทศด้านศูนย์ข้อมูล บริการอินเทอร์เน็ต ไอ เอส พี และบริการคลาวด์นะครับ ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างสำหรับงานโทรคมนาคมและสาธารณูปโภคพื้นฐาน ประมาณนี้ประมาณนี้ธุรกิจของ PROEN นะครับ กำไรสะสม คุยกันตั้งแต่ปี หกสาม นะ หกสาม หกสี่ หกห้า นะครับ กำไรสะสมเนี่ย สามสิบสี่ ล้าน สามสิบเอ็ด ล้าน ยี่สิบสอง ล้าน หก เดือนของปี หกสี่ เทียบปี หกห้า สี่สิบสาม ล้านนะ แสดงว่า กำไรสะสมเพิ่มขึ้นนะครับ มุมมองดีสิ ใช่ไหม งบกระแสเงินสดเป็นลบบวกบวกก็ยังไม่ตรงเกณฑ์เท่าไหร่นะครับ แต่มุมมองกำไรสะสมเพิ่มขึ้นเนี่ย มุมมองโอเคนะ โอเคทีเดียวนะครับ ดูงบการเงินหน่อย ดูหน้าตาของกำไรสุทธิ นิดนึง เทียบจากปี หกสาม เหมือนเดิม PROEN เพิ่งเข้าตลาดครับ PROEN เพิ่งเข้าตลาดนะ ปี หกสาม ทั้งปี ยี่สิบห้า ล้าน ปี หกสี่ ทั้งปี ยี่สิบเก้า ล้าน เดี๋ยวนะ ปี หกสาม ทั้งปี ยี่สิบห้า ล้าน ปี หกสี่ ทั้งปี ยี่สิบเก้า ล้าน ไตรมาสสอง ปี หกห้า ยี่สิบเก้า ล้าน แสดงว่า ปีนี้ทั้งปี เกินปี หกสี่ แน่นอน ถูกปะ ก็ไตรมาสสอง ปี หกห้า พวกเล่นไป ยี่สิบเก้า ล้านแล้วอะถูกปะ แล้วปี หกสี่ ทั้งปีอะ กำไรสุทธิมัน ยี่สิบเก้า ล้านเอง แต่ไตรมาสสอง ปี หกห้า เนี่ย คือเท่าปี หกสี่ ทั้งปีแล้วครับ สรุปชัวร์ครับว่า ปี หกห้า เนี่ย ถ้าเทียบปี หกสี่ ทั้งปีเนี่ย กำไรคุณเนี่ย ทะลุปี หกสี่ แน่นอน คือกำไรโตแน่นอน ถ้าเทียบนะ ทั้งปีนะ นะครับ โห สองไตรมาสล่อไปเท่าปี หกสี่ ทั้งปี เกินปี หกสาม ด้วย อ่า ประมาณนี้นะครับ PROEN มุมมองกำไรโตต่อเนื่องนะครับ หนี้สินรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้าน สินทรัพย์รวม หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ล้าน หนี้เยอะ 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 พูดได้เลยว่าหนี้เยอะนะครับ หนี้เยอะ หนี้เยอะ ถ้าหนี้เยอะแล้วกำไรสุทธิโต มุมมองหนี้จะลดลง ผมว่าต้องมีการลงทุนอะไรเพิ่ม เกี่ยวกับ PROEN นะครับ เพราะว่าหนี้เพิ่งมาเยอะปีนี้นะ อ่าหนี้เพิ่งมาเยอะปีนี้ แต่ในด้านสินทรัพย์รวมก็ขยับโตขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับ เพราะเห็นชัดเห็นชัดนะครับ สินทรัพย์รวมปี หกสาม เนี่ยระดับ หกร้อยหกสิบหก ล้าน สินทรัพย์รวมปี หกสี่ เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้าน พอมาสินทรัพย์รวมปี หกห้า หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ล้าน คือสินทรัพย์มันก็โต หนี้สินมันก็จะโตไปด้วย หนี้สินปี หกสาม ห้าร้อยสิบหก ล้าน หนี้สินปี หกสี่ หกร้อยห้าสิบแปด ล้าน หนี้สินปี หกห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้าน แสดงว่ามีการทำอะไรใน PROEN อ่านะครับ คุณไปตรวจสอบดูนะว่าเขาลงทุนอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับ แต่ชอบอย่างเดียวคือชอบกำไรสุทธิโตนะครับ สวยงามสวยงามกำไรสะสมก็เพิ่มขึ้นด้วยนะอ่าประมาณนี้ เมื่อกำไรสุทธิออกมาได้ดีนะครับกำไรสุทธิออกมาได้ดี อาร์ อี กับ อาร์ เอ มันก็ก็เริ่มดีไปด้วยอ่าก็เริ่มดีไปด้วยนะครับ แต่ก็ยังไม่ตรงเกณฑ์นะ เพราะว่า อาร์ อี มันได้ เก้า ใช่ไหม อาร์ เอ มันได้ สี่จุดเจ็ดสี่ นะครับ สี่จุดเจ็ดสี่ เนาะนะครับ ตรงส่วนของลืมลืมย้อนไปนิดหนึ่ง มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ย ถ้าตัวเลขมันมันไม่ได้เท่ากันนะครับ ไม่ได้เท่ากันเนี่ย อาจจะมีการเพิ่มทุนคุณก็ต้องไปย้อนดูหน่อยเนาะว่าบริษัทนั้นๆมีการเพิ่มทุนหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ PROEN เป็นหุ้นหนักหรือหุ้นเบา ในมุมมองผมนะ แนวคิดผมนะ ยังยังหนักอยู่ยังหนักอยู่นะครับ ยังหนักอยู่นะครับ ราคาล่าสุด แปดบาทห้าสิบ มูลค่าทางบัญชีบาทสามสิบเจ็ด โอ้โห มูลค่าทางบัญชีห่างกันมากนะครับ ถ้าเราเข้าในราคา แปดบาทห้าสิบ แล้วมูลค่าทางบัญชี หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด ตังค์ เราจะซื้อแพงกว่ามูลค่าทางบัญชีอยู่ หกจุดสองสอง เท่า โอ้โห เยอะอะ เยอะเยอะเยอะนะครับ เห็นแบบนี้มีปันผลนะจ๊ะ อ่า นะครับ มีปันผลนะ สรุปเป็นหุ้นที่งบกำไรดี เอางี้ดีกว่างบกำไรดีนะครับ แต่ก็ออกหนักๆนิดนึงนะครับ แล้วก็หุ้นราคาระดับ แปด บาท แปด บาทนะครับ เป็นหุ้นที่ห่างจากมูลค่าทางบัญชีตัวเองเยอะมากระดับ หก เท่าเลยนะครับ หุ้น แปด บาท ปันผลเท่าไหร่ ดูที่สิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นครับ ปันผลประมาณห้าตังค์ก็ไม่เยอะไม่เยอะนะครับ ต่อไปไปดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่โปเอ็นคอป รายย่อยถือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ รายใหญ่คุณน่าจะเห็นชัดแหละ เป็นสองท่านแรกแน่นอน ท่านแรกคือคุณกิติพันธ์ศรีบัวเอี่ยมก็คือ ถือชัดๆเลย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านที่สองเป็นบริษัท Waterhouse เหรอ ผมคิดว่าคุณกิติพันธ์ก็น่าจะเป็น ผู้ถือหุ้นใหญ่ใน Waterhouse นะ เออ นะครับ เหมือนเอาบริษัทมาถือด้วยแล้วตัวเองก็ถืออยู่ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ แสดงว่าที่หนึ่งกับที่สองเนี่ย เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ที่สามารถ ตัดสินใจในบริษัทได้นะครับ นอกนั้นก็ถือกัน สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ มี สองเปอร์เซ็นต์ มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีนะครับ ก็น่าจะเป็นกลุ่มเจ้าของและครอบครัวเขารวมรวมถึง กรรมการบริหารนะครับ ภายในบริษัทรวมถึง Waterhouse ด้วยนะนะครับ รวมๆอยู่นะครับ แต่ผมเอะใจคนที่สามอะไทย เอ็น ดี วี อาร์ ถือเยอะเนาะ เออ มี มีต่างชาติถือเยอะนะ แสดงว่า PROEN มีการเติบโตนะ ไม่งั้นไทย เอ็น ดี วี อาร์ ไม่ ไม่ถือเยอะขนาดนี้นะ ผมบอกก่อนนะ ไม่ถือเยอะขนาดนี้นะ เยอะเลยอะ เยอะเลย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปดูหน้าบริษัท สแลช หลักทรัพย์หน่อยว่า PROEN เขาทำอะไรใช่ไหม กดหน้าเว็บไซต์ รอโหลดแป๊บ อ่า Product and Service นะครับ หน้าตาของ PROEN เนี่ย จะมี Product and Service ประมาณนี้ คุณลองไปดูนะ คุณลองไปดูนะว่า เขามีเกี่ยวกับ กลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยอะไรบ้างในเรื่องของ PROEN นะครับ แต่ถ้าคุณอยากรู้แบบว่าขี้เกียจมานั่งอ่าน ขี้เกียจมานั่งค้นอะไรประมาณนี้ คุณก็เข้าไป search ใน YouTube ก็ได้ พิมพ์ว่า PROEN วรรคนิดนึงแล้วพิมพ์คำว่าหุ้นนะครับ ผมว่ามีคนอธิบายเกี่ยวกับธุรกิจของ PROEN ใน YouTube เยอะนะครับ ยูทูบเบอร์หลายท่านก็ทำไว้ได้ดีนะ ทำไว้ดี คุณลองไปดูตรงนี้เอา แล้วมันจะเป็นความรู้ที่แบบว่า ได้ฟังมีภาพด้วยอะไรเงี้ย มันจะเป็นความรู้ที่เข้าใจง่ายกว่า ที่จะมานั่งอ่านเองนะครับ ที่จะมานั่งอ่านเองนะครับ ของ PROEN ก็ประมาณนี้นะ คร่าวๆ คร่าวๆนะครับ ก็ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตสำหรับองค์กร บริการศูนย์ข้อมูลคอมพิวเตอร์ บริการ ไอ ซี ที Solution นะครับ บริการด้านการสื่อสารโทรคมนาคมแบบครบวงจร ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปดูซิว่า กราฟ PROEN ตอนเนี้ยมันเหมาะกับปั้นหรือเก็งกำไร เออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ดูกราฟ PROEN ครับ PROEN part สามอ่า part สามนะครับ PROEN PROEN นะครับ ราคาปัจจุบัน แปดบาทห้าสิบ ตังค์ราคาเส้นสองร้อยวัน เจ็ดบาทสิบสอง สตางค์ PROEN ครับ part สาม ราคาปัจจุบัน แปดบาทห้าสิบ ตังค์ราคาเส้นสองร้อยวัน เจ็ดบาทสิบสอง สตางค์ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันมุมมองเป็นขึ้นถูกไหม ภาพใหญ่ของ PROEN week ก็สามารถเห็น PROEN ตั้งแต่เข้าตลาดได้นะครับ PROEN เนี่ยทำรอบไปแล้วหนึ่งรอบก็คือวันที่เข้ามา ไอ พี โอ นะครับ ก็ทำแพงไปแล้ว แล้วเขาก็ขายไปในวันแรก ไอ พี โอ เป็นเรื่องปกติ ก็คือวันขายขายไปนะครับ อยู่ในช่วงประมาณสักใกล้ใกล้สิบบาท เก้าบาทห้าสิบ ประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็ลงมาปรับฐานรอบแรก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับฐานอยู่แถวแถวประมาณ หกบาท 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 นะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนถูกของ PROEN ใช่ไหมนะครับ ปรับฐานจากประมาณ เก้าบาทห้าสิบ ถึง หกบาท ปรับฐาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำรอบขึ้นไป ทำรอบขึ้นไป all time high อยู่ประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สร้างโซนแพงไว้ให้อีกหนึ่งรอบคือประมาณ สิบ บาท อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณ สิบ บาท ประมาณ สิบ บาทนะครับ ซึ่งรอบนี้เราไม่ทันถูกปะถูกไปแพงเราไม่ทัน เราไม่ทันนะครับ อ๋อ เราทันสิ เราทันสินะครับ เราทันเพราะว่าเราก็ได้อัพรอบนั้นไปอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ อัพรอบนั้นไปอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ในน่าจะ part สอง น่าจะ part สองนะครับ รอบนั้นเราก็ทันนะ อัพทันนะครับ รอบที่ PROEN จาก หก บาทไปประมาณ สิบ บาทนะครับ ปรับฐาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบแรกนะครับ แล้วก็ทำราคาขึ้นไป เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ รอบถัดไปทำแพงไปแล้วนะ สิบ บาท all time high ด้วยนะครับ ผมว่าสายซิ่งอะโดนเยอะตัวเนี้ย คิดว่าหุ้น all time high จะต้องไปต่อ แต่ไม่ใช่ครับ หุ้น all time high เมื่อ all time high แล้ว เมื่อ volume peak แล้ว รายใหญ่เขาก็จะขาย ถูกไหม ลงมาปรับฐาน อันนี้ปรับฐานโหดเลย ปรับฐานโหดเลยนะครับ ปรับฐานมาที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โซนถูกเปลี่ยนไปครับ โซนถูกเปลี่ยนไปกลายเป็นแถวแถวห้าบาท กลายเป็นแถวแถวห้าบาท แต่ตอนเนี้ย แต่ตอนเนี้ยนะครับ จากแพงสิบบาทลงมาถูกห้าบาท ปัญหาคือ ตอนที่ห้าบาทอะ เราอัพไม่ทัน เออ ปัญหาคือตอนที่ห้าบาทเราอัพไม่ทันครับ ผมผมปัวแต่ไปทำงานต่างจังหวัดในโซนภาคใต้อยู่ ก็เลยไม่ได้อัพ PROEN ตอนนี้ PROEN ทำราคาขึ้นไป เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ คือแม่งสูงไปละ เออ แม่งสูงไปละ ผมจึงบอกว่าใช่นะ ใช่ รอบหุ้นจากแพงลงมาถูก และถูกกำลังจะไปแพง และมันก็เริ่มแพงแล้ว พูดอย่างนี้ก่อน แล้วมันก็เริ่มแพงแล้ว ผมก็เลยคิดว่า PROEN ในรอบนี้เทรนเป็นขาขึ้น รอบหุ้นเป็นถูกไปแพง แต่เข้าใกล้โซนแพงแล้ว หุ้นที่เข้าใกล้โซนแพง เราจะไม่สนใจปั้น เราจะสนใจเก็งกำไร อ่า ประมาณนี้นะครับ ลบก่อน อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ คำถาม หุ้นที่ไปใกล้โซนแพงดูยังไงใช่ไหม คุณต้องดูรอบจบรอบที่แล้วก่อน รอบจบรอบที่แล้วคือตรงนี้นะ คือจาก สิบ ไป ห้า อันนี้คือรอบจบถูกปะ รอบจบใช่ไหม คุณลองวัดรอบจบดูว่าครึ่งทางมันเท่าไหร่ รอบจบดอยสูงสุดของ PROEN สิบ บาท ยี่สิบ ตังค์ใช่ปะ รอบจบล่างสุดคือ สี่บาท แปดสิบแปด ตังค์ ครึ่งทางเท่าไหร่ วัดครึ่งทางดู เอาไฟโบก็ได้ จะได้ไม่ต้องมานั่งหาร ครึ่งทางไฟโบบอกว่า เจ็ดบาท ห้าสิบสี่ ตังค์ เอาตี ไม่ตรงพิมพ์ เจ็ดจุดห้าสี่ อ่า ประมาณนี้ คุณเห็นไหม ตรงนี้ตัดออกไปก่อนนะ ดูเดี๋ยวงง เนี่ย ตรงนี้ตัดออกไปก่อน อ่า ประมาณนี้นะ ตัดออกไปก่อนนะ จะได้ไม่งงนะครับ อ่า ดูแค่รอบนี้ ดูแค่รอบนี้นะครับ ผมจะบอกก่อนว่า ถ้าเป็นโซนปั้นนะ โซนปั้นมันต้องอยู่โซนนี้ ถูกไหม นี่ คนโซนปั้นมันต้องอยู่โซนนี้นะครับ แต่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย ตัวของ PROEN เองเนี่ย ทะลุครึ่งทางตัวเองขึ้นมา ทะลุครึ่งทางตัวเองขึ้นมาแล้ว โซนเนี้ยครับ โซนเนี้ย มันเป็นโซนที่แพง แล้วต้องวางแผนแต่เก็งกำไรเท่านั้น มันถึงจะได้คุ้มเสีย ถูกไหมนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ นะครับ เอาใหม่ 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 อีกรอบ อีกรอบ เอาใหม่เอาใหม่นะครับ คนที่จะเป็นโซนปั้น คนที่จะเป็นโซนปั้น คุณไม่รู้หรอกว่า เอ้ย ตอนที่มันอยู่ สิบ บาท ยี่สิบ ตังค์เนี่ย คุณต้องรู้อย่างเดียวว่ามันแพง ถูกไหม แต่เฮ้ย การที่ลงไปปรับฐานน่ะ คุณจำได้ไหมว่า หุ้นที่ผมพูดบ่อยๆว่า เฮ้ย หุ้น ไอ พี โอ ปรับฐาน มันปรับฐานได้กี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่านั้น นะครับ แต่หุ้นตัวเนี้ย หุ้นตัวเนี้ย PROEN เนี่ย part สามเราเนี่ย มันปรับฐานแค่ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันขึ้นเลย ถูกไหม แสดงว่าถ้าเกิดคุณอยากปั้นหุ้นสักหนึ่งตัวเนี่ย คุณควรจะรอการปรับฐานที่แถวแถวใต้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววางแผนเข้าไม้แรก ถูกไหมนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว หุ้นเนี่ยมันลงไป ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ผมให้ดูนะ หุ้นมันลงไปที่ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม แล้วคุณก็ไม่ได้เข้า ถูกปะ แล้วคุณก็ไม่ได้ปั้น คุณลืมมันไป ถูกไหม ถามทำไมคุณลืม คุณรู้ไหม เพราะหุ้นในตลาดมันเยอะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนๆ ถูกปะ นะครับ ตอนที่มีตลาดหลักทรัพย์แรกๆอ่ะ หุ้นมีไม่กี่ตัวเอง แต่ตอนนี้มี เจ็ดแปดร้อย ตัว คุณจะดูทันทุกตัวมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันคือเกมของตลาดนะครับ PROEN ปรับฐาน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะบอกว่าเห็น PROEN เนี่ยขึ้นไป เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คุณจะไปปั้นโซนนั้นเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้นะครับ คุณจะต้องปั้นในโซนนี้ ที่ยังไม่เกินครึ่งทางไป อ่า นะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกว่า PROEN เนี่ยเป็นต้นเทรนแถวๆไหน เออ ประมาณนี้นะครับ คุณต้องอ่านให้ออก อ่านให้ออกนะครับ ก็เลยบอกว่าในโซนนี้ของ PROEN เนี่ย ที่ทะลุครึ่งทางไปแล้วเนี่ย เนี่ย ย้อนมาแล้วทะลุครึ่งทางไปแล้วเนี่ยนะครับ โซนเนี้ยครับ เนี่ย โซนเนี้ย โซนเนี้ย อ่า โซนเนี้ย เป็นโซนเก็งกำไรไปแล้ว ประมาณนี้ อันนี้ time frame week ปรับไป day เพื่อไปวางแผนใน day อ่า ประมาณนี้นะ PROEN part สาม ขอเป็นเทรดเล่นรอบเก็งกำไร เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่ามันอยู่โซนแนวต้านแล้ว แนวต้านคือตรงไหนใช่ไหม ตรงนี้คือแนวต้าน ตรงนี้คือแนวต้าน แนวรับอ่ะ ตรงนี้คือแนวรับ ตรงนี้คือแนวรับถูกปะ ตอนนี้มันเบรกขึ้นไปแล้ว เบรกขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็เลยจะต้องใช้ กรอบปัจจุบันและ การ stop loss ในการเทรดเก็งกำไร เป็นวินัยเรื่องเก็งกำไรให้มากที่สุดนะครับ คุณจะมาปั้น PROEN ในโซน แปด บาทมันเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมนะครับ คุณจะต้องปั้นแถวแถว ห้าหก บาทถึงจะคุ้มถูกปะ เออ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ กรอบปัจจุบันของ PROEN กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันเอากรอบใหญ่เลยนะ เอากรอบใหญ่เลยเอากรอบใหญ่เลยนะครับ คุณบอกว่าเฮ้ยแล้วตรงเนี้ยกรอบปัจจุบันเปล่าไม่ใช่ครับ อันนี้มันกรอบในอดีตไม่เอา อ่าประมาณนี้เอาใหม่เอาใหม่ กรอบปัจจุบัน กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันดูค่าแน่นอน ผมขยายนะ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน สิบ บาท ยี่สิบ ตังค์ แนวรับในกรอบปัจจุบัน สี่บาท แปดสิบแปด ตังค์อันนี้เอากรอบใหญ่เลย กรอบใหญ่เลยนะครับ ครึ่งทางเท่าไหร่ เจ็ดบาทห้าสี่ เจ็ดจุดห้าสี่ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ PROEN เหมาะกับการเก็งกำไรคือ หนึ่ง เทรนเป็นขาขึ้นรอบหุ้นเป็นถูกไปแพงและที่สำคัญ ที่สำคัญที่สำคัญ ปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อด้วยอ่าแล้วก็แล้วก็แท่งเทียนใน Time Frame Day มีการ ย่อตัว ยก High ยก Low ของแท่งเทียนด้วย นี่ครับ เนี่ย High เห็นไหม เห็นไหม High เห็นไหม ยก Low อ่าของ Time Frame Day ด้วยนะครับ อาจจะเขียนไม่สวยนะครับ มันไม่ค่อยเป็นไปตามมือผมเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ PROEN นะครับ เหมาะกับการทำ เล่นรอบเก็งกำไร เพราะเพราะเพราะ เพราะ หนึ่ง เทรนเป็นขาขึ้น รอบหุ้นเป็นถูกไปแพง แต่อยู่ในโซนแพงแล้วนะนะครับ และใน Time Frame Day มีการปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อ และที่สำคัญมีการ ย่อตัว ย่อตัว แท่งเทียน สอง แท่งปิดเขียวทั้งคู่มีการยก High ยก Low ด้วย แบบนี้ นี่เห็นไหม ยก high ยก low ประมาณนี้ครับไปทำแผนต่อนะครับ ทำแผนเล่นรอบเก็งกำไร PROEN แนวรับแรก คือ low ของแท่งเทียนปัจจุบันครับ แปด บาท แนวต้านแรกคือ high ของแท่งเทียนปัจจุบันครับ แปดบาทห้าสิบ ตังค์ แนวรับถัดไป แนวรับถัดไป เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ตังค์ แนวรับหลังพิงฝาที่ไม่ควรหลุดเนาะ ในมุมมองผมแนวคิดผมนะ เจ็ดบาทห้าสิบสี่ ตังค์ห้ามหลุด หลุดต้อง stop loss สรุปมี stop loss สาม ราคา คือแนวรับแรก แนวรับถัดไป และแนวรับหลังพิงฝาคือ แปด บาท แปดบาทเจ็ดสิบห้า แปดบาทห้าสิบสี่ ตังค์ จุด stop loss มี สาม จุด สาม ราคา แนวรับแรก แปด บาท แนวรับถัดไป เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ตังค์ แนวรับหลังพิงฝา เจ็ดบาทห้าสิบสี่ ตังค์ เลือกเอารับความเสี่ยงได้ที่ราคาไหน ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าในวันพรุ่งนี้ วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมในวันพรุ่งนี้นะครับ ใน week หน้านะครับ PROEN ไม่หลุด แปด บาท ไม่หลุด เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ไม่หลุด เจ็ดบาทห้าสิบสี่ นะครับ แล้วเบรกแนวต้านไป แนวต้านถัดไปครับ แปดบาทแปดสิบ ตังค์ แนวต้านถัดไปครับ เก้าบาทสิบ ตังค์ แนวต้านถัดไปครับ เก้าบาทสี่สิบห้า ตังค์ แนวต้านถัดไปครับ เก้าบาทแปดสิบห้า ตังค์ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ PROEN Part สาม สิบ บาทยี่สิบ ตังค์ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ Pattern N มันเขียนยากเนาะ เพราะมันใหญ่ไป มันใหญ่ไปนะครับ ก็ไม่เขียนแล้วกันนะครับ ก็อธิบายแผนอีกหนึ่งรอบนะครับ แผนอีกหนึ่งรอบนะครับ เล่นรอบเก็งกำไร PROEN Part สาม ปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อใน Time Frame Day ย่อจบเรียบร้อยแล้ว เกิดแท่งเขียว สอง แท่ง ยก High ยก Low ด้วยนะครับ แผนเล่นรอบเก็งกำไรหาจุด Stop Loss ก่อน แนวรับแรก แปด บาท แนวรับถัดไป เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ตังค์ แนวรับหลังพิงฝาคือค่ากลางคือ เจ็ดบาทห้าสิบสี่ ตังค์ สาม ราคานี้ใช้เป็นจุด Stop Loss จุดคัดตัดขาดทุนในสายเล่นรอบเก็งกำไร อ่า ประมาณนี้นะ เลือกเอานะ เลือกเอานะครับ แต่ถ้าคุณจะเอาเขาเรียกกันนะ สายที่คัดไวสุดใช่ไหมผมเพิ่มให้ตรงนี้ เพิ่มให้เพิ่มให้ ครึ่งแท่งเขียว แปดบาทยี่สิบ อ่าเอาแบบนี้เอาแบบนี้นะครับเอาเอาให้มันใกล้ลงเรื่อยๆใกล้ลงเรื่อยๆนะครับความเสี่ยงมันจะได้ต่ำลงเพราะคุณเล่นรอบเก็งกำไรอะถูกป่ะอ่านะครับคุณก็ต้องรู้สิว่าคุณจะคัดตรงไหนนะครับ สรุปแผนเล่นรอบเก็งกำไร PROEN รอบสุดท้ายนะครับแนวรับแรกแปดบาท ครึ่งแท่งเขียวแปดบาทยี่สิบใช้เป็น stop loss ก็ได้นะครับก็คือแปดบาทยี่สิบหรือแปดบาทนะครับหรือถ้าเกิดคนแบบว่าทุนต่ำอะไรเงี้ยมี PROEN อยู่แล้วนะครับจะ stop loss ที่แนวรับแรก หรือแนวรับถัดมาเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าก็ได้หรือ แนวรับสุดท้ายใช้เป็นแนวรับหลังพิงฝาก็ได้เจ็ดบาทห้าสิบสี่ตังค์หลุดต้องเลิกละ อันนี้หลุดต้องเลิกแล้วนะครับในกรณี week หน้า week หน้านะครับ PROEN ไม่หลุดแปดบาทยี่สิบไม่หลุดแปดบาทไม่หลุดเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าไม่หลุดเจ็ดบาทห้าสิบสี่แล้วเบรกผ่านแปดบาทห้าสิบไปแนวต้านถัดไปแปดบาทแปดสิบ เก้าบาทสิบ เก้าบาทสี่สิบห้า เก้าบาทแปดสิบห้าตังค์ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ PROEN part สาม สิบบาทยี่สิบตังค์ครับ แต่ผมคิดว่านะ ถ้าเขามาขนาดเนี้ย แล้วถ้าเกิดมี volume ดันสูงสูงนะดันสูงสูงนะ โอกาสที่ จะทำ all time high อีกครั้งแล้วก็ volume peak แล้วรายใหญ่ก็ขายก็เป็นไปได้นะ อ่านะครับคุณต้องระวังตรงนั้นด้วยในโซนที่เกินเก้าบาทเนี่ยอันตรายแล้วนะครับ PROEN part สามประมาณนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมเออนะครับ ให้สมาชิกหรือ เอฟ ซี ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก ยู โอ บี Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า หก เบอร์น้องโอนะให้โทรไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับนะครับนะครับเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ ยู โอ บี เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตามแต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ ซี จี เอส แล้วใช้ Aspen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด ยู โอ บี หรือคุณจะเทรด ซี จี เอส เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชี ผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ทีเฟก นะครับ อืม นะครับ